อ่ะโอเคครับตัดกันแล้วนะครับตอนนี้ก็ กระแสอยู่ที่ สี่จุดสองสี่ นะครับ บ้าน Mitsubishi นะอินเวอร์เตอร์นะครับ อาร์ สี่หนึ่งศูนย์ นะครับ โอเค ซึ่งมาจะไปวัด ตรงคอยเย็นแล้วครับ อ่ะ โอเคเดี๋ยวมาดูความร้อนนะครับ ความร้อนหน้าแอร์นะครับหน้าพัดลม อยู่ที่ สามสิบสามจุดห้า นะครับ พัดลมเริ่มปรับรอบลงแล้วเนี่ย เหมือนจะตัดนะนะ เริ่มลดรอบนะ กลัวจะมีปัญหาเรื่องตัดหายนะดูจากอาการ โอเค ฝาก่อน ฝาก็ร้อนจังเลยนะครับ ไม่จะวัดไฟกัน มอเตอร์สามสายแล้วกันตัวนี้ ถ้ามีปัญหาก็น่าจะมีปัญหาเรื่องระบายความร้อนไม่ออกนะ เออแล้วก็เพิ่งล้างไฟนะครับ อ่ะก็พอก่อนนะครับ เช็คไฟ ดี ซี นะครับ ลบ ทำงาน นี่นะฮะ สองร้อยแปดสิบเจ็ดโวลต์นะครับ โอเค มันก็น่าจะใช้กับโซลาร์เซลล์ได้เลยนะสามร้อยโวลต์เนี่ย เดี๋ยวนะ ตรงนี้ P กับ N ก็เท่ากันนะครับ จะโดนหยดน้ำไหมเนี่ยแตะบอร์ดเนี่ย วัดตรง พี เอ็น นะครับ P บวกนะครับ N ลบนะครับ สองร้อยแปดสิบเจ็ดโวลต์นะครับ เดี๋ยวลองวัด เอ ซี ดูนะจะตัดแล้วผมเนาะ เอ ซี น่าจะตัดนะตัวนี้ ตรง ยู วี นะครับ สามสิบเก้าโวลต์นะไม่น่าใช่นะนะ ร้อยสามสิบสี่โวลต์ เอาที่วัดได้นะครับ ไม่แน่ไม่นอนครับ อยู่ที่มิเตอร์ด้วย ร้อยสามสี่นะครับ อยู่กับ V ตอนนี้น่าจะปรับรอบลงแล้ว แล้วก็ V กับ W ก็ร้อยสามสี่จุดเจ็ดนะครับ ก็ถือว่าใช้ไฟน้อยมากนะครับน้อยมาก สามร้อยโวลต์ก็น่าจะโอเค เดี๋ยวนะเราดูตรงของพัดลมนะดูดูก่อน พัดลมมาใช้จากชุดไฟชุดไหนก็ไม่รู้ เดี๋ยวต้องปิดปิดดูก่อนนะครับ ปิดเบรกเกอร์ปิดไฟก่อนกลัวไฟดูดนะครับ ช่างมัน เดี๋ยวเธอถามที่ไหนใช่ไหมว่ามันน่าจะเกี่ยวกับระบายความร้อนโอเค
อันนี้ลงไปให้ลูกสอบภาษาอังกฤษแทน
อ่าโอเคอ่านี่ก็ปิดเบรกเกอร์แล้วนะ
โธ่ ธรรมดาเป็นนักเรียนศูนย์เป็นหนึ่งศูนย์เป็นหนึ่งอยู่เลยสอบ
อ๋อ ชั้นไหนแล้วพี่
ไม่ใช่ก็
โอเคเราดูไฟ ตัวโอห์มของมอเตอร์พัดลมนะครับเป็นตัวนี้ ซ็อกเก็ตนี่นะ ดำขาวแดงนี่นะ มาน่าจะซ็อกเก็ตนี่นะ ซี เอ็น เก้าสามสอง นี่นะครับ เดี๋ยวขอวัดโอห์มดูกัน วัดโอห์มมอเตอร์นี่นะขาวดำ สามสิบเก้าโอห์มนะฮะแดงก็เท่ากันนะฮะขาวแดงก็เหมือนกัน โอเค มอเตอร์เป็น ดี ซี นะครับ ซี โอ หนึ่ง สองร้อยแปดสิบถึงสามร้อยสี่สิบโวลต์นะครับ แต่ พี ห้าสิบวัตต์นะครับ รุ่นนี้หมุนขวานะครับ โอเคพัดลมเริ่มหมุนนะครับ ไม่ใช่มันจะวัดดูนะครับ
นี่ลูกค้าจะไปเที่ยวนี่โอ้โหอดเลยถ้ามีเงินเข้าให้มาเรียน
อืม
มันจะไปนครพนม
อืม
ไปบึงกาฬหนองคายแล้วไปนอนเชียงคานไง
อืม
ไปเที่ยวแล้วล็อกดาวน์แล้วพวกนี้
อืมหยุดเลยนะ
แน่นอนแล้ว
โอเคเราจะมาวัดตรงนี้นะดูว่าของพัดลมกี่โวลต์นะครับ ตั้งเป็น เอ ซี นะครับ ตรงนี้เท่าไหร่สามสิบกว่าโวลต์เหรอ หนึ่งกับสามนะครับ ตรงว่าเรามิเตอร์ใช่ไหมก็ นี่น่าจะน้อยขนาดนี้นะ ขากลางกัน เตอร์ช่างเพี้ยนหรือเปล่า น้อยจัง วัด เอ ซี นะครับสามสิบ สี่สิบโวลต์เองเหรอ อ่ะเมื่อกี้โดนตัด speed มืดเลย สายมิเตอร์ช่าง คอมดังเลย
มันมีตอบคำถามให้ให้ให้
อืม
ให้ติ๊กอย่างเดียว A B C ดูมั่ว
โอเคครับนี่ตั้งเป็นดีซีดูนะครับ
เรามั่วอยู่นี่ไป
ดีจับวัด เอ ซี ไม่ขึ้นมิเตอร์ตัวนี้ จะวัดกับขั้วลบนะครับ คราวนี้ speed แรงเลยคอม แต่ว่าจะต่างตัวนี้อยู่ เอ ซี คอมแรกๆนี่จะอยู่ที่สองร้อยโวลต์นะครับ อ่ะไม่ขึ้นอีกแล้วสี่สิบอีกแล้ว มิเตอร์ช่างก็มีปัญหา
เดี๋ยวนี้ก่อนนะ
อ๋อ ไอ้ควงช่างหล่นเลยได้ได้พี่โอเคครับนี่ก็ แค่สามหกจุดห้าเองนะครับความร้อน
นี่ต้องถามนี่ก็ได้ถามนี่ก็ได้
โอเค
แล้วกำลังจะตอบอยู่
เดี๋ยวต้องปิด ต้องปิดแอร์ก่อนพี่
ฮะ
ต้องปิดแอร์ไงพี่ถึงจะถ่ายตรงมอเตอร์ได้
อ๋ออ๋อ
งั้นถ่ายไม่ได้พี่ปิดปิดอ่า โอเคครับได้ร้อนประมาณนี้เองนะครับ ถ้าอากาศร้อนนี่มันสู้ไม่ไหวแน่ตัดไฮนะครับ สู้